สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้ว ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิว ฮีโร่ซัพพอร์ต หรือก็คือ Battle Pass นั่นแหละครับ ตอนนี้ก็เข้ามาเป็นรอบที่ 4 แล้วนะ และหลายคนก็น่าจะเก็บแต้มกันเป็นแล้ว ดังนั้นคลิปนี้ผมจะขอไปไวนิดนึง แต่ถ้าหากดูแล้วไม่เข้าใจหรือติดตรงไหนก็คอมเมนต์มาถาม หรือไปดูคลิปรอบก่อนๆที่ผมทำไว้ได้นะครับ รอบแรกๆเนี่ยผมจะอธิบายเกี่ยวกับ quest ไว้ค่อนข้างละเอียดนะ เอาล่ะ เราไปดูกันดีกว่าครับว่าของรางวัลรอบนี้มีอะไรบ้าง ก็จะเป็น step เดิมๆเหมือนรอบก่อนๆเลย คือมีตัวละครระดับ SR ตัวใหม่อย่างน้องหลินหลินแถมมา น้องน่ารักนะ แต่น่าเสียดายเป็นสายหมัด ของอัพน่าจะไม่พอ แต่ถ้าใครไม่มีซอมบี้แมน การปั้นน้องมาช่วยฮิวทีมก็ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่เลวนะครับ เอามาช่วยตีตะขาบได้อยู่ ส่วนของอื่นๆเนี่ยก็เหมือนเดิม พวกตาส้ม พวกตั๋วจิปาถะ แล้วก็แผ่นเซตกับ speed ในศึกดวล real time ใครชอบเล่นเนี่ยของมันต้องมีจริงๆครับ รอบนี้บวก speed ตั้ง 45 เนี่ย โดยรวมๆก็ถือว่าคุ้มเหมือนเดิม ใครมีงบก็ควรเติมตั้งแต่วันแรกที่มันเข้าเลยครับ จะได้รีบรีหา quest ม่วงมาทำนะ เติมแค่ 349 ก็ได้ สามารถเก็บถึงเลเวล 200 ได้เหมือนกัน แค่ต้องวางแผนดีๆหน่อย ต่อไปไปดูวิธีการเก็บแต้มให้ครบ 200 เลเวลกันครับ เริ่มที่การดูระยะเวลาของกิจกรรมก่อนเลย โดยกิจกรรมเริ่มต้นตั้งแต่วันเสาร์ที่ 30 มกราถึงวันจันทร์ที่ 15 มีนา ย้ำว่าเป็นวันที่ 15 นะครับ ที่มันระบุเป็นวันที่ 16 คือมันเลยหลังเที่ยงคืน พอถึงตี 5มันก็เอากิจกรรมออกไปนะ ระวังคำนวณพลาดกันด้วย ซึ่ง Battle Pass นี้มีระยะเวลาอยู่ทั้งหมด 45 วัน แบ่งเป็นสัปดาห์เต็มๆอยู่ 6 สัปดาห์ และมีเศษเหลืออีก 3 วัน คือวันเสาร์อาทิตย์ที่ 30-31 นี้ กับวันจันทร์ที่ 15 มีนาครับ ส่วนการเก็บแต้มจะมี 2 ส่วน คือ quest รายวันกับรายสัปดาห์ เริ่มที่ quest รายวันกันก่อน มันสามารถเก็บได้สูงสุด 20,000 แต้มต่อสัปดาห์ เฉลี่ยก็ตกวันละประมาณเกือบ 3,000 แต้มได้ครับ โดยผมจะขอไล่ไปทีละ quest ตามที่ผมเคยทำมาเลยนะ quest แรกเป็นการลงฝึกฝนปลุกตื่นที่เอาไปอัพดาวม่วงอะครับ อันนี้ไม่มีอะไรก็ลงตามที่มันให้ลงฟรีทุกวันก็พอ ต่อไปเป็น quest ตีบอสกิล อันนี้ควรตีฟรีให้ได้วันละ 3 ครั้งนะครับ ถ้าตีไม่ถึงก็อาจจะต้องเสียเพชรลงราชาเพิ่มกันบ้าง quest ต่อไปเป็นการชนะในลานประลอง ต้องชนะด้วยนะ แนะนำให้กดท้าสู้รวดเดียว 5 ครั้งครับ มันจะชนะ 100% quest นี้ผมจะกดตีเพิ่มอีก 5 ครั้งนะ ก็จะเสียไปอีก 300 เพชรทุกวันครับ และ quest ต่อไปเป็น quest ลงราชากับฝึกทักษะ 2 quest นี้จะมีลักษณะเหมือนกันเลย คือลงครบ 5 รอบก็จะได้ไป 150 แต้ม และเพื่อความรวดเร็วเนี่ยผมเฉลี่ยมาให้แล้ว ว่าคุณควรลงราชาหรือฝึกทักษะวันละประมาณ 35 รอบครับ คุณจะลงแบบไหนก็ได้ ลงราชา 20 รอบ ฝึก 15 รอบ โหมดธรรมดาหรือฝันร้ายก็ได้ แล้วแต่เลยครับว่าต้องการฟาร์มอะไร แล้วการลงให้ครบเนี่ยมันเปลืองกระป๋องม่วงมากไหม ปกติผมซื้อกระป๋องม่วงวันละ2ครั้งอยู่แล้ว พอมี support เข้ามาก็จะซื้อเพิ่มอีก1ครั้ง กลายเป็นกดเพิ่มวันละ3ครั้งครับ เพราะส่วนใหญ่อะผมฟาร์มแต่ฝันร้ายด้วยแหละ ก็เลยต้องกดเพิ่มนะ ต่อไปเป็น quest ชนะศึกดวล อันนี้เนี่ยเปิดให้เล่นแค่วันจันทร์ถึงวันศุกร์5วันเท่านั้น quest นี้ถ้าไม่ชัวร์ก็ให้ตีแต่คนด้านซ้ายสุดก็ได้ครับ ระบบมันจะสุ่มคนที่อ่อนกว่าเรามากๆมาทางด้านซ้ายนะ ส่วนตัวผมจะใช้เพชรกดเพิ่มอีก1ครั้งเพื่อเอากล่องสุ่มเศษครับ และ quest สุดท้ายคือ quest ท้าสู้บอส อันนี้ถ้าเวลสูงๆปลดล็อกบอสครบทุกตัวก็จะได้เปรียบหน่อย ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่อย่าลืมตีก็พอ ก็หมดแล้วนะครับกับ quest รายวัน ถ้าทำตามที่ผมบอกเนี่ยยังไงก็เก็บครบ 20,000 แต้มแน่นอน ถ้าใครยังไม่ครบก็ฟาร์มราชาอัดเพิ่มเข้าไปได้อีกครับ ต่อไปเป็น quest รายสัปดาห์ อันนี้ไม่มีอะไรมาก แค่รีหา quest ที่ทำได้ให้เป็นสีม่วงอย่างต่ำ3 quest และ quest ที่เหลือให้เป็นสีน้ำเงินครับ แค่นี้ก็จะได้ 12,000 แต้มแล้ว ส่วนเพชรที่ใช้รีนี่ก็แล้วแต่ดวง แค่ 500 ผมก็คิดว่าน่าจะอยู่แล้วนะ ผมเองก็ไม่เคยเสียเกินนี้เหมือนกัน ดังนั้นตอนนี้ถ้าคิดง่ายๆ มีระยะเวลา 6 สัปดาห์เต็มๆ กับเศษอีก 3 วัน 6 สัปดาห์เนี่ย เราจะเก็บแต้มได้สัปดาห์ละ 30,000 แต้ม จาก quest รายวัน 20,000 แต้ม กับรายสัปดาห์อีก 10,000 แต้ม เอาไปคูณเลยก็จะได้ 180,000 แต้ม เหลือคือ 180 เลเวลนั่นแหละ ขาดอีก 20 เวลกับเศษเหลืออีก 3 วัน อย่างที่ผมได้บอกไปว่า 1 วันเนี่ย จะเก็บแต้มจาก quest รายวันได้ประมาณ 3,000 แต้ม 3 วันก็กลายเป็น 9,000 ขาดอีกประมาณ 11,000 ยังเหลือ quest รายสัปดาห์ให้เก็บอีกนะ โดย quest รายสัปดาห์เนี่ย มันจะนับสิ่งที่คุณเล่นไปตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ของสัปดาห์นั้นๆ เช่น สมมุติคุณรีได้ quest ลงราชา 30 ครั้ง และเมื่อวันจันทร์คุณลงราชาไปแล้ว 30 ครั้งหรือมากกว่านั้น quest มันก็จะเสร็จเลยครับ ไม่ได้เริ่มนับที่ 1 ใหม่ ดังนั้นวันเสาร์ที่ support มันเข้ามาเนี่ย ผมถึงได้โพสต์ให้ทุกท่านรีบไปซื้อเพื่อรี quest ให้ได้สัก 10,000 แต้มครับ เพราะถ้าไปซื้อวันจันทร์อย่างเงี้ย มันก็จะหายไป 3 quest เลยนะ ก็แทบจะเสียโอกาสในการเก็บไปครบ 200 เลเวลไปเลยครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ไวไปหรือเปล่า ถ้ามีตรงไหนสงสัยก็คอมเมนต์กันมาถามได้นะครับ และในวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ